สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โหเฌอแตมวันนี้นะคะ ดูหน้าจืดๆไหมคะทุกคน <laughs> เหมือนสวยไม่เสร็จหน้าจืดๆสงสัยว่าจะต้องให้แต่งหน้าซะหน่อย
ว้าว
แม่ไปได้เครื่องสำอางมานะคะ และดูเป็นเครื่องสำอางของเล่นนะ แต่ว่าเหมือนจะน่ารักดี เดี๋ยววันนี้จะมาลองแต่งหน้าเฌอแตมว่าแต่งหน้าได้จริงหรือเปล่า
แม่แต่งแล้วเดี๋ยวฉันแต่งแข่งกันเถอะ
แข่งกันอะไรแม่แต่งแล้ว นี่แต่งแล้วนะ เออชอบมีคนมาคอมเมนต์ว่าแม่ไม่แต่งหน้านี่แม่แต่งหน้าแล้วนะ
แม่ก็ต้องแต่งให้เขาดูแม่จะได้พิสูจไง
พูดอะไรคะ
ว่าแม่แต่งเปิดกันเลยได้ไหมคะ
กำลังพยายามเปิดอยู่ค่ะ
จะเปิดเลยค่ะ
ไม่
จะแพ้ไหมเนี่ย
คงจะแพ้
เอา
<laughs> แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าแพ้ก็บอกนะ แต่เขาบอกว่ามันเป็นเครื่องสำอางเด็ก แต่ที่แม่ซื้อแม่ซื้อมาจากร้านของเล่นไง ก็เลยไม่มั่นใจเท่าไหร่ น่ารักมากเลยนะ ถ้าเครื่องสำอางใช้ไม่ได้แพ้ ก็เอามาเล่นได้อะ
ปูนปูนรถเจ้าหญิงมาแล้วค่ะ
เป็นรถม้าของสโนไวท์นะคะ
หืมถ้าเราไว้สโนไมไม่มีซินเดอเรลล่าหรือเปล่า
อ๋อซินเดอเรลล่า น่ารักจริงด้วยอ่ะ ปูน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 
จะเป็นโคเปิดกันยังไงอะคะ
นั่นเหรอสิ
เอ้า
เปิดยังไงอะทำไงดีอะ
แม่ฉันทำให้ แม่ฉันตั้งก่อน
อ่ะอ่ะ
จะเปิดได้แล้ว
มันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลย แค่หมุนอย่างนี้เองอะรึกอย่างนี้นะคะ นี่แล้วสองข้างเป็นที่วางของออกมาหนึ่งแล้วนะคะ
อ๋อ
เป็นยาทาเล็บกากเพชรสีชมพู ซึ่งวางตรงนี้ได้ตรงนี้ อันนี้เป็นสีเหลือง
จะลองทาเลยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ทาเล็บต้องทาทีหลังค่ะ เล็บปลอมพวกนี้นะคะ ให้ติดกับเล็บได้ แล้วก็มีสติกเกอร์ ติดเล่นเล็บได้จริงนะ
อุ้ยติดนี่
มันคือลิปสติกไง
ทำอ่ะ ฮะใช่เหรอ
ใช่สิจ้าเดี๋ยวทุกคนดูก่อน
รู้ได้ยังไงล่ะคะ
เปิดขึ้นมาสองข้างระวัง ขวดยาทาเล็บได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้วายที่ทาแก้ม ลิปสติก แล้วก็ทาตา ก็ครบเลยนะทั้งหน้า ที่ทาแก้มน่าเอ็นดูอันเท่านี้เอง
ว้าย ลิปสติกโดนชะตามอีกแล้ว
เฌอแตมมาเลยไปโดนลิปสติก ลิปสติกเขาไม่ได้ทำอะไร ก่อนจะสวยเราต้องใจเย็นๆนะจ๊ะ
เดี๋ยวขอทาเล็บก่อนเลยได้ไหมคะ
อ่ะทำไปอยากทำอะไรทำไป อันนี้คือพู่กันสำหรับทาปากนะคะ ไว้ทาลิปสติกแข็งโป๊กเลยอ่ะ อันนี้เป็นที่ทาตานะคะ เป็นเครื่องสำอางที่ขายในร้านของเล่นน่ะ มันควรจะเป็นของเล่นหรือเปล่า
จะแต่งเองนะคะวันนี้
ไม่แม่แต่งให้เหรอ
ใช่
ที่ทาตานะคะ มีสีชมพูเหลืองฟ้าเขียวนะ ทาแก้มนะคะ มีส้มชมพูอ่อน ชมพูเข้มนะคะ แล้วก็ทาปากนะ ก็จะมีสีเหลืองส้มชมพูม่วง ตัวปากก็จะเป็นกลอสนะคะ ที่มี glitter วิงวิงทาอะไรก่อนอะ
ทา ตาค่ะ
เราไม่ต้องใช้กระจกเลยเหรอ เชิญค่ะ
ไม่มีสีเลยอะ
ไม่มีสีเหรอ สีไม่ติดเหรอ
ติดแต่ว่าแบบไม่ขนาดนั้น
มันอ่อนๆเหรอ เดี๋ยวแม่ดูให้นะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
อุ้ยกระจกเขาก็ใช้ได้นะ กระจกเป็นเรื่องเป็นราวเชียว ไหนมาดูสีเราต้องเปิดผมมาขึ้นมาก่อนจ้า
ไม่
ก็มีอยู่นะมันนี่ได้
ไม่ฉันทำเอง
ติดปะ มาได้ แต่งเป็นเปล่าไม่เป็นก็มาแม่จัดการให้
สีฟ้าผสมสีชมพูก็จะกลายเป็นสีม่วง
เขาผสมกันนี้เหรอทาตา
ไม่
ใช่เหรอคะลูก
ไม่ใช่ค่ะ นี่ไง ได้สีม่วง
หุย หุยไหนขอดูดิสีติดแล้วนะเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะมีแววว่าจะสำเร็จนะคะเฌอแตมถ้าคันยุบยิบบอกเลยนะต้องไปล้างเลยนะจ๊ะว่าแพ้หรือเปล่าเนี่ยทาแต่ข้างบนนะไม่ต้องทาข้างล่างนะ ไหนค่ะมาดู
ได้มั้ง
โอ้มีสีอยู่ไหนค่ะมาดูสิมีมีความชมพูไอ้ทุกคนดูหน่อยหลับตา เห็นไหมคะมีความชมพูแม่เพิ่มให้อีกนิดนึงนะอยากให้แบบชัดกว่านี้นิดนึงเดี๋ยวพี่ๆไม่เห็นแต่แม่อยู่ตรงเนี้ยแม่เห็นแล้วนะเห็นชัดอยู่หลับตาค่ะตาต้องทาเลยขึ้นไปเยอะๆหน่อยลูกเพราะว่าเราตาเล็ก อุ้ยสวยอยู่นะจะแต้มใครก็ให้จิ้มผสมกันอย่างนั้นสีในเบ้ามันก็เสียหมดสิ
เด็กเขาทำกันอย่างนี้นะ
เฌอแตมมันไม่ใช่สีระบายสีน้ำนะนี่มันเครื่องสำอางลองมาดูอุปกรณ์ทำเล็บที่เขาให้มากันดีกว่า มีสติกเกอร์ติดเล็บนะคะสองชุดเป็นโทนสีชมพูม่วงกับโทนสีชมพูฟ้าเอออันนี้ก็น่ารักเอาไปเล่นกัน แม่เอาอุปกรณ์เล็บใส่ในลิ้นชักนี้ดีกว่าแล้วก็มีเล็บปลอมค่ะ
ค่ะ แม่จะทาบลัชแล้วนะคะ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าเฌอแตมกันนะมีเล็บปลอมนะคะเป็นสีม่วงกับสีชมพูอย่างละเซตพอดีเลย พอดีเล็บเด็กเลยอ่าใส่ไว้ในนี้แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นที่คั่นนิ้วอ่ะเขาไว้ใส่นิ้วอย่างนี้โอ้โหมันนิ้วแม่ใหญ่เกินนิ้วผู้ใหญ่เนาะแล้วก็ทาเล็บนะคะเล็บจะได้ไม่มาทับๆกันเพราะว่าก่อนที่จะแห้งค่ะถ้ามาทับมาโดนกันก็จะเลอะเทอะนะเก็บในนี้
คืออะไรอ่ะแม่
เดี๋ยวเวลาฉันจะมาทาเล็บก็ต้องใส่นิ้วเข้าไปตามร่อง
แต่ทำอย่างนี้
เอ้ยเรือนนี้มันสำหรับเล็บเท้า เฮ้ยจริงๆด้วย อันนี้น่าจะเป็นสำหรับเล็บเท้ามากกว่านะเพราะว่านิ้วเท้าค่ะจะติดติดกันเดี๋ยวเอาใส่นิ้วเท้า
แล้วแม่อันนี้เขาเอาไว้
แม่ไม่ทำเล็บนานแม่ลืมไปแล้วอะ
อันนี้เขาขูดเล็บเพื่อเพื่อ
สิ่งนี้นะคะก็คือตะไบค่ะเอาไว้ตะไบเล็บฝั่งหนึ่งสีชมพูอีกฝั่งหนึ่งเป็นสีชมพู glitter เทปกาวสองหน้าอย่างบางที่เป็นรูปเล็บนะคะใช้สำหรับเวลาจะติดเล็บปลอมนี้เข้าไปกับเล็บเรา เป็นไงบ้างคะลูกเป็นไงคะสวยเสร็จหรือยังคะกี่สีแล้วเนี่ยบนหน้าเนี่ย
สาม
อันนี้คือแก้มเหรอคะแล้วไม่ไปทาจมูกเหรอคะ
เป็นเรน
อากาศหนาวจมูกเย็นเนี่ยหรอมาแม่ทาให้ไม่ทันใจเลย
แม่เมื่อกี้ฉันผสมสีเขียวแล้วสีเขียวก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
ฮะ เอามาแก้ม
แม่แล้วอันนี้เพื่ออะไร
ตะไบเล็บไง โห สีชัดอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวต้องลองดูว่าถูๆแล้วหลุดเลยหรือเปล่าเดี๋ยวยังไม่ทันออกจากบ้านหน้าหมดก่อนทำยังไงล่ะคะ เราจะไปงานเต้นรำกับเจ้าชายเนี่ยรถมาก็มารออยู่แล้วเนี่ย
แล้วก็แบบวุ๊บส์
วุ๊บฉันแต่งหน้าไม่เสร็จจ้าขอลองถูนะคะว่าหลุดหรือเปล่า <laughs> ก็หลุดแต่ยังเหลือติดหน้าอยู่นะก็ติดอยู่คันหน้ายุบยิบยุบยิบไหม
ไม่ค่ะ
ปากเนี่ยแม่ว่าเป็นสีอ่อนๆแหละไม่ใช่สีจริงจังเพราะว่าเป็นลิปกลอสลองสีชมพูสีเฮ้ยสีน่ารักอยู่สีประมาณนี้นะคะมีสีอยู่นะ
ค่ะ อยากทำเรนโบว์ในปากใช่ไหม
เอาเลยค่ะ
โอเคจะมัน
สีมันไม่ชัดขนาดจะให้เป็นเรนโบว์เฌอแตมจ้วงทีก็หมดหลุมแล้วว่า เบาๆอ่ะแล้วทาเขาเป็นสีกลอสเป็นสีอ่อนๆมันเห็นสีไม่ชัดคือสวยสุดก็สีชมพูแหละเพราะสีเหลืองสีส้มทามามันก็ไม่มีสีนะคะก็เป็นแค่แบบเงาเงาเฉยๆไม่ได้มีสีอะไรสีม่วงก็ไม่มีปะสีม่วงเฌอแตมจ้วงไปหมดหลุมแล้วเนี่ยมีแต่สีชมพูที่น่าใช้นะ
เอาอื่นใส่ปากหน่อย
ไม่ได้เฌอแตมจะเอาที่ทาแก้มที่ทาตามาใส่ปากไม่ได้ต้องใช้แต่ที่ทาปากเอานี่เลยแม่ยาทาเล็บไหมล่ะสีชัดดีอะปะ
ไม่เอา
<laughs> ยาทาเล็บเป็นแบบใสๆนะคะแล้วก็มี glitter เบาๆนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเฌอแตมชอบอะไรที่สุด
ลดค่ะ
ถูกเหมือนกันเลยชอบแพ็กเกจที่สุดอันนี้คือสีเหลืองนะคะน่าจะต้องทาสักสองรอบแหละเพราะว่าสีอ่อนสีจางมากเลยเฌอแตมบอกว่าเคยเห็นยาทาเล็บแบบเนี้ยค่ะพอล้างมือก็หายไปเลยไม่ได้ติดนานนะคะก็คงเป็นของเด็กอะเนาะให้ทากันเล่นๆอยากเติมตาสีเขียวๆขึ้นมาอีกได้ปะ ไม่ได้หรอ จะเป็นเจ้าหญิงสีชมพูอย่างเดียวเลยใช่ไหมนี่แต่งหน้าเสร็จแล้วดูออกไหมคะว่าแต่งหน้าคือมีสีระเรื่อระเรื่อขึ้นมานะคะสีออกโทนชมพูชมพูเครื่องสำอางวันนี้ที่ได้ทดลองใช้คุณหนูคิดว่ายังไงคะโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะ
เสร็จแล้วนะคะเฌอแตมก็หน้าตามีสีขึ้นมาแล้วนะจากตอนแรกไม่มีสีนะคะถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ก็คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะคะเดี๋ยวแม่กับเฌอแตมจะมาทำให้ดูกันอีกนะวันนี้เราสองคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ